ปัญหาก็คือจะมีเรื่องของขมับยุบนะคะ แล้วก็ใต้ตาเนี่ยมีถุงใต้ตาก็คือจะทำให้เราเนี่ยดูมีอายุมากกว่าปกติอะค่ะ แล้วก็ดูเหนื่อยตลอดเวลา
เพื่อนแนะนำเพื่อนก็บอกว่าคุณหมอเนี่ยเป็นคุณหมอที่เก่งมากอันดับต้นๆของประเทศไทยอะค่ะก็
ก็เลยลองไปหาประวัติของคุณหมอว่าเป็นยังไงมีประสบการณ์ยังไงบ้าง ก็จากที่เป็นคนกลัวมากเลยว่าการฉีดใต้ตาเนี่ยมันมีความอันตรายอะไรเงี้ย ตรงนี้เนี่ยพอมั่นใจว่าคุณหมอเนี่ยทำเคสมาค่อนข้างเยอะ ก็เลยเลือกที่จะมาทำที่ amarante อะค่ะ
คุณน็อตมาปรึกษาผมด้วยเรื่องของปัญหาบริเวณขมับรู้สึกขมับเนี่ยค่อนข้างยุบลงไปนะครับทั้งสองข้างเลยแล้วก็รวมไปถึงบริเวณใต้ตานะครับมีถุงใต้ตานะทำให้ใต้ตาดูเหนื่อยนะครับซึ่งปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยครับเกิดจากในเรื่องของโครงสร้างบริเวณขมับที่มีการยุบตัวของกระดูกบวกไขมันที่หายไปนะครับในส่วนของใต้ตาก็จะเริ่มมีส่วนกระดูกเบ้าตาที่มีการกร่อนลงไปนะครับทำให้ตาดูลึกขึ้นฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราแก้ไขก็คือในส่วนของบริเวณขมับและบริเวณรอบๆกระดูกเบ้าตานะครับตั้งแต่ใต้ตาจนไปถึงหางตาเลยนะครับ
ขณะทำเนี่ยก็รู้สึกสบายๆอะค่ะ ผ่อนคลาย แล้วก็ทำแป๊บเดียวเอง ไม่เจ็บค่ะ คุณหมอมือเบามากค่ะ จากขมับเราที่ยุบเนี่ยก็คือมีการเติมเต็มเพิ่มขึ้น แล้วก็ใต้ตาเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ดูเหนื่อยล้าและดูสดใส ก็หลังจากที่ทำไปเนี่ยก็รู้สึกมั่นใจ ทำให้บุคลิกภาพเราดีขึ้น เรารู้สึกว่าเราดูเด็กลงอะไรเงี้ยค่ะ
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์